เหรียญ 2 บาทรัชกาลที่ สิบ ทองเหลือง มีราคา หนึ่งพัน-สองพัน บาท ขายได้จริงเหรอ ทุกพศจริงไหม ไปดูกันไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับผม ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าธนบัตรเก่าพระเครื่องเก่านะฮะ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะผมก็ไม่ใช่อาจารย์แต่อย่างใดนะครับผม อาศัยว่าผมเรียนรู้ทุกวันนะฮะ ผมทำคลิปทุกวันนะครับแล้วคลิปที่ผมทำออกมาเนี่ยผมไปศึกษามาก่อน แล้วผมไปซื้อมาก่อนแล้วค่อยหมดถึงมันจะมาทำคลิปนะครับ ผลิตขึ้นเองไม่ได้นะครับผม ผมทำขึ้นเองไม่ได้นะครับผม ผมเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับผม ช่องเล็กๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนไม่พอใจไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านไปนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่อยากล่ำลีล่ำไรนะครับผม เข้าเนื้อหาชัดเจนเลยนะครับผม เข้าเรื่องนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ สอง บาทสีทองเหลืองรัชกาลที่ สิบ นะครับผม มีราคาซื้อขายกันแล้วหรือยัง ขายได้ไหม แล้วราคา หนึ่งพัน บาทจริงไหม ไปดูกันไป โอเคนะทุกคน เข้าเนื้อหาชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาว่าผมอีกซื้อไม่จริง ก็ไม่ได้บอกว่าซื้อนี่ ถ้าผมบอกว่าผมรับซื้อผมก็เขียนหน้าปกว่ารับซื้อไปแล้ว ก็ถามว่าคำว่าจุดๆยังไม่เข้าใจอีกแล้ว ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับผม ก็ ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยผ่านนะครับหลังๆมาปล่อยผ่านไม่ได้นะครับ ดูคลิปกันไม่จบแล้วก็ด่าชาวบ้านก็ไปซีซัวนะฮะ มีหลายคอมเมนต์มาก เดี๋ยวถ้าผมจะขึ้นโชว์ก็แบบ อืม ผมก็ไม่อยากประจานนะครับผมประมาณนี้นะครับ คือเอาเป็นว่าเหรียญสองบาทปกติ ใครบอกว่ามีราคาเป็นพัน เป็น เป็นพันสองพันไม่ถึงนะครับผม ไม่มีนะฮะ เอาเป็นว่าง่ายๆ ยังไม่มีการซื้อขายนะครับผม สำหรับเหรียญปกตินะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปั๊มซ้อนหรือว่าเป็นพับเสียนตรงก็อาจจะไม่แน่นะครับผม และพอพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมาหาว่าพูดอีกอย่างนึงขึ้นหน้าปกอย่างนึงแน่แต่ละคนนะแขวะไม่รู้จะแขวะยังไงแบบแขวะแบบนิ่มๆอ่ะ พูดเนื้อหาไม่ชัดเจนหรอครับ แบบนู้นแบบนี้อ้าว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะแขวะเพื่ออะไรนะครับผม ส่วนใหญ่บางคนที่เข้ามาด่าเนี่ยคือไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแล้วนอกจากจะคนทำช่องด้วยกันนั่นแหละผมว่านะ ถ้าคุณไม่ชอบผมคุณก็เลื่อนผ่านไป คุณก็ทำคลิปของคุณไป อย่ามายุ่งอะไรกับผมใช่ไหมเออผมทำคลิปผมไม่ได้เสียหายผมไม่ได้มาหลอกลวงชาวบ้านเนี่ยบางคนก็บอกว่าหาว่าหลอกบ้าง โกหกพูดไม่จริงกันสักคนบ้างก็คุณยังดูคลิปไม่จบเลยว่าช่องช่องนั้นๆเขาพูดแบบไหนอะไรยังไงโอเคไหมครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี่ก็เหรียญสองบาทสีทองเหลืองสิบรัชกาลที่สิบยังไม่มีราคานะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับไป
준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게.
โอเคนะทุกคนก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับนี่ขนาดผมพูดแบบชัดเจนแบบเร็วแล้วนะครับผมอุตส่าห์ไม่เน้นจำนวนการผลิตเอ่ยรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบแบบนู้นแบบนี้เอ่ยขนาดพูดแบบรีบเข้าเนื้อหาแบบ บอกว่าราคาไม่ถึงยังยังหาว่าโกหกอีกโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนนะ ใช่ไหมผมว่าทุกคนว่าอย่างผมไหม ก็มันไม่แปลกหรอกครับทำช่องคนที่ชอบก็มีคนที่ไม่ชอบก็มีประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเหรียญราคาเหรียญแบบนี้ถ้ามีราคาเป็นพันก็น่าจะไม่ใช่ปกตินะครับผมประมาณนั้นฮะ บางช่องเขารับซื้อกันอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวหรือเปล่าประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเหรียญปกติยังไม่มีราคานะครับผมยังไม่มีใครเล่นเลยนะฮะ ก็รุ่นใหม่ก็จริงอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นผิดปกติอาจจะมีคนเล่นก็ได้นะฮะโอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง เหรียญหนึ่งบาทนะครับผมพศสองห้าสองศูนย์นะครับผมก็จะเป็นนี่นะฮะ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับผม อ่า มีราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทจริงไหมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ สงกรานต์นี้ก็มันจบไปแล้วใช่ไหมครับก็สวัสดีสงกรานต์ไปด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับขอให้ขับรถขับลาก็ขอให้ขับอย่างมีสติปลอดภัยด้วยนะครับประมาณนี้นะครับก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าไม่ได้ประโยชน์ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ